Action.
โอ้ย มาแล้วจ้าพี่น้องมาแล้วมื้อนี้ สิบห้า พี่น้อง กินปลาสาตำหมูหงแซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทั้งหลังหมานแล้วบ่หมานแล้วบ่
เอากีฬา
พุ่นพุ่นกำลังดึงห่าวขึ้นพอดีพี่น้องเอ้ย
นี่เร็ว
พุ่นพุ่นพุ่น
อะไร
ได้บ่ล่ะ
เอานี่เอานี่เอา
ปลาคอวะเนาะหมานบ่เนาะอายเนาะ
ปลาคอ
จำคุยนี่จี
เบิ่งเบิ่งเขากำลังแห่ห่าวกำลังแห่ห่าว
เข้า
ได้บ่เนาะได้อยู่บ่
หมดลงไปลงไปเศร้าขามันนั่น หมดไปข้ามไปเบิ้ง
มันติดตัวมึง
แล้วก็พันไว้สักวัน
โอ้ยไอ้ที่เอาขึ้นเองกัน
ไปลงไป
เดี๋ยว
ได้บ่ ลุ่นลุ่นลุ่น
กูอยากเชื่อไอ้ตุ้มเลยนี่
พันเสียงให้แน่
เออเอาปลาปลาตัวเดียวนะก็เป็นตัวใหญ่ ตัวเดียว
ปล่อยกูเหยียบอยู่มึงเอา
เอาเลยปลา
ไอ้ป่า บอกบอกมันว่าเอาอยู่ตีนมึงก็บ่เอาดอก
ได้บ่ได้บ่
โอ้ยใหญ่กูกินเหล้ายี่ห้อเดียวกันกับตุ้มเลย
มันไม่ใช่ล่ะวันนี้
โอ้ย
บ่ได้ตัวอีนี่กูบอกว่าตีนได้เอา